เพราะการเป็นแคนดิเดตนายกนี่มันต้องมองไปข้างหน้า คิดไปข้างหน้า ถ้าเกิดในการที่เป็นนักการเมือง เวลาคุณสัญญากับประชาชนมันต้องทำได้จริง ตามกรอบงบประมาณ ตามกรอบกฎหมาย ตามกรอบอำนาจของนายกเนี่ย อนาคตที่เราสร้างร่วมกันได้ มันยังมีโอกาสอยู่ อยากจะให้เหมือนกับว่าเป็นกุญแจที่ไขความหมดหวังความสิ้นหวังเกี่ยวกับประเทศไทย พยายามใช้เวลาหนึ่งปีในการหาคำตอบที่ผมหาไม่ได้ในตอนที่อยู่ในสภา เพราะว่ามันกลายเป็นจากแค่ inside parliament มันเป็น all over the world แล้วพยายามอยากจะให้มันมี implication หรือว่ามันมีแล้วยังไงต่อสำหรับประเทศไทยในสิ่งที่ได้เจอมาคิดว่าเวลาของผมยังมาไม่ถึงแต่ว่า my time will come ครับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นักการศึกษาอาคันตุกะมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ
แล้วชีวิตหลังจากวันที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะค่ะเดินหน้าต่อยังไงแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็จริงๆค่อนข้างที่จะไร้รอยต่อ เพราะว่าผมเรียนจบที่นี่เมื่อ สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็ห่างมา ยี่สิบสี่ ปี แต่ว่าพอไปถึงที่นู่นเนี่ยมันก็รู้ว่าต้องขึ้นรถเมล์สายไหน ต้องกินข้าวที่ไหน ต้องซื้อของที่ไหน ห้องเรียนต้องไปที่ไหนเนี่ย มันก็ยังจำได้อยู่ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความลำบาก หรือว่ามี friction หรือว่ามีแรงเฉื่อยอะไรในการที่จะใช้ชีวิตต่อ หนึ่งปีที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่มีความสุขอย่างไม่ได้คาดหมายนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันความกังวลในเชิง professional หรือว่าความกังวลในเชิงการเมืองไทยเนี่ยก็ยังมีอยู่มากขึ้นกว่าเดิม personally มีความสุขดี แต่ professionally ก็กังวลครับ ยกเว้นเดินทางเยอะไปหน่อย <laughs> ครับ
ค่ะแล้วในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะวันที่คุณพิธาโดนตัดสินทางการเมือง moment ที่ถูกตัดสินเนี่ยคิดว่ามันสิ้นหวังแล้วหรือว่าแบบยืนหยัดว่ายังไงก็ต้องกลับมาให้ได้
ไม่เคยรู้สึกเบื่อหน่ายการเมือง แล้วก็รอรอได้ เขาต้องใช้คำว่าอะไรนะ เย็นพอรอได้ใช่ไหม หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณชูวิทย์พูดกับคุณสรยุทธ์ แต่ก็คิดว่าเวลาของผมยังมาไม่ถึง แต่ว่า my time will come
แล้วถ้าไม่มีเหตุการณ์ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด หรือว่าการถูกตัดสินทางการเมืองค่ะคิดว่าหนังสือ The Future of Thailand ยังจะเกิดขึ้นอยู่ไหมคะ
ก็คงจะคิดอยู่เรื่อยๆ เพราะการเป็นแคนดิเดตนายกนี่มันต้องมองไปข้างหน้า คิดไปข้างหน้า อาจจะไม่ถึงขนาดยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี แต่ว่าอย่างน้อยใน ห้า ปีหรือ สองถึงสาม ปี อย่างตอนที่เราเป็นแคนดิเดตนายกผมก็ยังจำได้ว่าตอนที่มาดีเบตที่มติชนครั้งสุดท้าย เพราะคือการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชน ไม่ว่าจะในรูปของพรบหรือในรูปของเงินกู้กว่า ห้าแสน ล้านบาท จบแคมเปญด้วยการบอกว่าวาระร้อยวันแรกของเราเราจะทำอะไร วาระสมัยแรกเราจะทำอะไร วาระสมัยที่สองเราจะทำอะไร หนึ่งปีแรกนี่คือสิ่งที่จะทำกฎหมายจะมีอะไรบ้างอะไรพวกนั้นเนี่ยมันก็คงจะมีอยู่แหละ แต่ว่าคงจะไม่มีความยืดหยุ่นหรือความเป็นไปได้สูงเท่าแบบนี้ เพราะว่าเราได้คำตอบ เกี่ยวกับอนาคตที่เรากังวล หรืออนาคตที่เราอยากจะให้เป็นจากประเทศที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้ว หรือในการแก้ปัญหา มาแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในจักรวาลที่ประมาณขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดในการที่เป็นนักการเมือง เวลาคุณสัญญากับประชาชนมันต้องทำได้จริง ตามกรอบงบประมาณ ตามกรอบกฎหมาย ตามกรอบอำนาจของนายกเนี่ย ก็อาจจะเป็นประมาณแบบนี้ ก็คงจะมี แต่อาจจะวงเล็กหน่อย
หลังจากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะค่ะมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ต่อประเทศไทยของคุณพิธาเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่ากว้างขึ้นแล้วก็ลึกขึ้น เพราะว่าการไปอยู่ที่บอสตันหรือสหรัฐเนี่ยมันเป็นมหาวิทยาลัย ก็จะได้พบกับคนที่ ยังเรียนหนังสืออยู่ปริญญาตรี ก็เจอคนที่อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กว่ามากขึ้น ก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้นว่าตอนนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่คน Gen Z หรือคนที่เด็กกว่านั้นเนี่ยเขาคิดอะไรกันนะแต่ในขณะเดียวกันก็จะได้เจอคนรุ่นเดียวกัน หรืออาจารย์เก่าที่อายุมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความคิดของคนแต่ละ generation เนี่ยต่างกันยังไง รวมถึงคนที่ต่างภูมิภาค เพราะว่าไม่ได้มีแค่ในอเมริกาอย่างเดียว ก็จะมีคนจากประเทศจีน มีคนจากประเทศต่างๆ นานา จากลาตินอเมริกา จากเอเชีย South Asia หรือว่ายุโรปเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่นู่นด้วย ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปตรงที่ว่า จากที่เป็นนักการเมืองก่อนที่จะถูกตัดสิทธิ์ในเมืองไทยในการที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยมันต้องเป็นคนที่แสดงความเห็นตลอดเวลา เป็นคนที่พูดเยอะ แต่ว่าพอไปที่นู่นกลายเป็นคนที่ฟังเยอะ ก็รู้สึกว่าอยู่ในห้องประชุมที่ถูกห้องมากขึ้น <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในห้อง ที่เราเป็นคนพูดอย่างเดียวเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรากำลัง repeat ในสิ่งที่เรารู้อยู่ในหัวของเราอยู่แล้ว แต่เมื่อเราได้ฟัง เพื่อฟังจริงๆเนี่ย ฟังเพื่อตอบสนองไม่ได้ฟังเพื่อตอบโต้ด้วยเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเรา มีความสุข มากขึ้นกับกับบทบาทใหม่นี้
คุณพิธาอยากให้คนมองคุณพิธาต่างออกไปจากเดิมยังไง
มองผมว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติคนหนึ่ง เป็นพลเมืองคนไทยคนหนึ่งแค่นั้นเอง ที่ก็ปรารถนาดีกับประเทศ แล้วก็อยากจะให้โอกาสผมก่อนที่จะตัดสินผมตามข่าวหรือว่าตามตาม fake news ต่างๆช่วงหลังก็มีเยอะก็อยากจะให้เปิดใจลองอ่านดูเผื่อว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้น
แล้วที่ผ่านมาค่ะคุณพิธาเคยยืนยืนพูดแสดงวิสัยทัศน์ในสภาหรือว่าบนเวทีหาเสียงค่ะแต่ว่าวันนี้มาพูดผ่านหน้ากระดาษเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้าง
ละเอียดมากขึ้นแน่นอน ลงรายละเอียดได้มากขึ้น แล้วก็ อาจจะ ต้องเขียนอย่างตั้งใจและละเมียด เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับระหว่างบรรทัดเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์ของการเขียน ในขณะที่เวลาการพูดเนี่ยเสน่ห์มันอยู่ที่ body language หรือการใช้สายตาหรือมือ คือเสน่ห์ของการสื่อสารมันไม่ได้อยู่แค่ว่าเขียนอะไรหรือพูดอะไรออกไปตรงๆเนาะ แต่ว่ามันอยู่ที่วิธีนำเสนอวิธี deliver ซึ่งถ้าเป็นการเขียนมันก็คือระหว่างบรรทัด ถ้าเป็นการพูดมันก็ปาฐกถามันก็ขึ้นอยู่กับสายตาหรือ ท่าทางที่ใช้ก็คนละแบบ แต่ก็พยายามอยากจะคงความรู้สึกแบบนั้นให้ให้คนที่ได้รับสารไปได้รับความรู้สึกจากปลายปากกาจากสมองที่เราคิดเหมือนเดิมอยู่ เพียงแต่ว่านำเสนอในคนละรูปแบบ
ค่ะแล้วระหว่างการพูดกับการเขียนนะคะอะไรยากกว่ากัน
การฟังยากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังในเรื่องที่เราไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ผมไป Human Artificial Intelligence ผมก็ สี่สิบ กว่าแล้วนะ มันก็ไม่ใช่แบบรุ่นที่มันทันพวก generative ต่างกับ agentic เอ ไอ ยังไงอะไรทั้งหลาย มันก็ต้องมาเริ่ม ใหม่หมด คือจะต้องนั่งฟังในเรื่องที่ยากๆ แล้วก็กลายเป็นคนที่จะต้องมานั่งเริ่มเรียนรู้ในวัย สี่สิบ กว่า มันก็เป็นเรื่องที่ ท้าทายดีครับ
ค่ะ แล้วก็คือการเขียนเป็นงานอดิเรกของคุณพิธาด้วยไหมคะ
มันมากกว่างานอดิเรกเพราะว่ามันเขียนทุกวันเขียนทุกอาทิตย์ เขียนแบบไม่มีใครอ่านยกเว้นผม เขียนแบบเขียนเสร็จแล้วก็ฉีกทิ้งเลยก็มี
ค่ะ
แล้วก็มันเหมือนกับเป็นกิจกรรมที่มัน ที่มัน reinforce ความเป็นมนุษย์ของผม การส่งเสียงทางปากสัตว์อื่นทำได้ ฟังทำได้ มองเห็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังทำได้ แต่การเขียนออกมาเนี่ยผมว่ามัน unique กับความเป็นมนุษย์แล้วมันส่งเสริมความเป็น humanity เยอะพอสมควร เพราะบางทีเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเราคิดอย่างเงี้ยถูกแล้ว แต่พอเขียนมาเขียนมาอ๋อโอเค ไม่ถูกมันมันมีอะไรผิดอยู่ตรรกะมันหายไปกลางทางว่ะ เออมันก็เลยทำให้เราสามารถดูด้วยตาหรือฟังจากในข่าวจากใน TikTok แต่พอเรามาเขียนเองอ่ะ มันได้ชำระ ชำระ ไอ้จิตใจหรือว่าชำระไอ้ตรรกะอันนี้เป็นในตัว ผมคิดว่าทักษะในการเขียนยิ่งมี เอ ไอ ยิ่งต้องมีทักษะในการเขียน ผมว่าคนที่มันจะใช้ เอ ไอ ได้มีประโยชน์ แล้ว ทำให้ตัวเองยังสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะคือคนที่เขียนพร้อมเก่งๆ เพราะฉะนั้นทักษะในการเขียนเนี่ยมันอยู่คู่กับสังคมกับการงานในอนาคต
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะคุณพิธาได้มีหนังสือ The Almost Prime Minister ไปแล้วค่ะก็เลยอยากถามว่าหนังสือเล่มนี้แตกต่างจาก The Almost Prime Minister ยังไงแล้วก็จะมองว่าเป็นภาคต่อหรือว่าภาคใหม่ไปเลย
เป็นความต่อเนื่องที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน เป็น contrast continuation นะเพราะว่า Almost Prime Minister เนี่ยเป็นเรื่องของอดีต แล้วก็มองเข้ามาในตัวเอง The Future of Thailand เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคต แล้วมองออกไปข้างนอกจาก outside in มันกลายเป็น inside out อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความต่อเนื่องที่ไร้รอยต่อ แต่ว่าในขณะเดียวกันจาก personal มันก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับ policy ก็จะกลายเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่ามันก็เป็นการรวมเล่มจากการที่เป็นคอลัมนิสต์ของ Matichon Weekly มาตลอด หนึ่ง ปีก็น่าจะ ห้าสิบสอง ตอน มันก็เป็นการจัดระเบียบลิ้นชักความคิดของผมที่ได้เจอคน หลากหลายมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ถ้ายังอยู่สภาอยู่ก็คงไม่มีโอกาสเหล่านั้น Future of Thailand นี่ก็ใส่เต็มที่กับข้อมูลที่ได้รับมา แต่ก็พยายามอยากจะให้มันมี implication หรือว่ามันมีแล้วยังไงต่อสำหรับประเทศไทยในสิ่งที่ได้เจอมา
ช่วง process การเขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดเลยในการเขียน
ไม่มีเลยครับ มีความสุขทุกวัน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ เขียนแล้วก็ร่วมงานกับมติชนครับ รู้สึก confirm กับตัวเองถึงประโยชน์ของการเขียน มากกว่าการอ่านพูดและฟัง มีประโยชน์ที่ต่างจาก สามสี่ อย่างที่ผ่านมา เพราะบางทีเราฟังปุ๊บเนี่ย เรานึกว่าเราโอเคแล้ว แต่พอมาเขียนมันเขียนไม่ออก แสดงว่าเฮ้ยต้องฟังอีกรอบเว้ย หรือว่าต้องถามอีกรอบ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเป็นพื้นที่ที่ เป็นกิจกรรมที่ มนุษย์ทุกคนน่าจะมีโอกาสได้การเขียน ไม่ว่าจะเขียนไดอารี่เขียนสรุปว่าอ่านอะไรอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่พิเศษสำหรับมนุษย์ที่สัตว์อื่นทำไม่ได้ในผมคิดว่า writing นี่มันเป็นอะไรที่ wonderful แล้วก็ ที่มันมีความเป็นมนุษย์สูงมากกว่าอย่างอื่น มันเป็นอีกกิจกรรมทางทางจิตใจที่ฮีลได้ดีพอสมควรด้วยว่าการที่จะทำให้คนเราคนหนึ่งเนี่ยมันเลิกคิดวนได้เนี่ยคือการที่เอามันมาใส่ในกระดาษ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยสมองคุณก็จะคิดวนไปคิดวนมา เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเขียนไดอารี่เล็กๆน้อยๆเขียน mind dump เขียนหนังสืออะไรเนี่ยผมอยากเห็นคนไทยเขียนเยอะ
อ่าแล้วคิดว่าจุดเด่นที่สุดเลยของหนังสือเล่มนี้คืออะไร
ผมคิดว่ามัน น่าจะเป็น หนังสือที่ผสม ระหว่างจินตนาการกับประสบการณ์อยู่ด้วยกัน คือแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยเป็นสสไม่เคยผ่านงบประมาณแผ่นดิน ไม่เคยรู้ว่าการจะผลักไอ้กฎหมายซ้อมทรมานหรือสมรสเท่าเทียมหรือกฎหมายลาคลอดเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่ผ่านสวไปเนี่ย มันยากแค่ไหนเนี่ย มันจะจินตนาการไปได้ร้อยแปดว่าทำไมเราไม่ทำแบบนั้นทำไมเราไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่เลียนแบบประเทศนู้นทำไมเราไม่เลียนแบบประเทศนี้เนาะ แต่ว่าพอมันมีประสบการณ์มาก่อนแล้วรู้ถึงว่าแรงเฉื่อยในระบบรัฐสภาของไทยอ่ะ มันมีอะไรบ้างมันมีกับระเบิดอะไรบ้างผสมกับจินตนาการระดับโลกอ่ะมันก็เลยจะออกมาเป็นเล่มนี้ที่เป็นอนาคตของประเทศไทย มันก็คงไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นนักวิชาการหรือเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีประสบการณ์การเมืองเลยเขียนเนี่ยมันก็จะได้อีกแบบนึงนะว่านโยบายต่างประเทศไทยนโยบายการศึกษาไทยนโยบาย สิ่งแวดล้อมไทยมันควรที่จะเป็นแบบไหนซึ่งก็ดีคือเราต้องจินตนาการไปก่อนไม่งั้นมันก็ไม่มีอนาคตนะ แต่ว่าเล่มนี้มันจะเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เขียนนะเราก็จะเขียนขึ้นมาก่อนว่า จินตนาการในการแก้ปัญหาหรือการที่จะ realize ศักยภาพของประเทศเราเนี่ยมันควรจะไปแบบนี้ตั้งไว้ก่อน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีคอขวดอยู่ที่ไหนที่เราจะต้องแก้บ้างเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อ่านจบเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าอ๋อวิสัยทัศน์มันคือแบบนี้แต่การปฏิบัติมันจะเป็นแบบนี้ vision มันจะเป็นแบบนี้แต่ implementation มันจะติดอะไรมันต้องแก้กฎหมายอะไรบ้างมันต้องงบประมาณเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นหนังสือที่ต่างจาก อะไรที่เกี่ยวกับ future หรือเกี่ยวกับอนาคตโดยที่มันมีทั้งจินตนาการและก็ประสบการณ์อยู่ในเล่มเดียวกันมากกว่าที่จะจินตนาการไปแบบสุดโต่งอย่างเดียว
แล้วในหนังสือเล่มนี้ค่ะมีบทไหนที่คุณพิธาคิดว่าแบบอยากให้ทุกคนอ่านมากที่สุดไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นแฟนมติชนฟังอยู่เขาอาจจะได้อ่านเกือบทุกฉบับแต่ว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยเป็นสมาชิกของมติชนเนี่ย ก็ไม่ได้เก็บไว้ทั้ง ห้าสิบสอง ฉบับ <laughs> ว่าอันเนี้ยมันก็จะรวมเล่มกันหมดแต่มันจะมี ฉบับสุดท้ายนะครับที่เขียนขึ้นมาพิเศษ ที่ไม่ได้เขียนลงมติชนสุดสัปดาห์จะหาอ่านได้เฉพาะในเล่มนี้เท่านั้นก็อยากจะให้อ่านบทสุดท้ายเล่มนั้นครับ
แล้วข้อความสำคัญที่คุณพิธาอยากสื่อสารกับประชาชนผ่านเล่มนี้คืออะไร
ก็อนาคตที่เราสร้างร่วมกันได้มันยังมีโอกาสอยู่ ผมรู้สึก มีอะไรที่ค่อนข้างที่จะติดใจตอนที่เป็นนักการเมืองเป็นสสอยู่ ว่าไอ้ปัญหาพวกนี้ทำไมมันแก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ว่าจะเป็นสังคมสูงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมที่มีเฉพาะในเมืองหลวงอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะสู้กับอนาคตของการทำงานของพวกเรามันจะเป็นยังไงอะไรทั้งหลาย ก็พยายามใช้เวลาหนึ่งปีในการหาคำตอบที่ผมหาไม่ได้ในตอนที่อยู่ในสภาเพราะว่ามันกลายเป็นจากแค่ inside parliament มันเป็น all over the world แล้วไงมันก็จะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความ expansive หรือว่ามีความครบถ้วนมากกว่า
แล้วในสายตาคุณพิธาค่ะอยากให้หนังสือเล่มนี้ถูกจดจำในฐานะอะไร
ให้เป็นประโยชน์กับคนที่รู้สึกว่าการเมืองไทยมันตัน นะก็อยากจะให้เหมือนกับว่าเป็นกุญแจที่ไข ความหมดหวังความสิ้นหวังเกี่ยวกับประเทศไทยว่าถ้าเกิดประเทศอื่นเขาทำกันได้อะเราก็ทำกันได้แล้วก็อาจจะกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางสิ่งบางอย่างที่ พรรคก้าวไกลเคยพยายามนำเสนอหรือที่พรรคก้าวไกลเคยพยายามจะทำอ่ะ มันไม่ถึงขนาดว่า เปลี่ยนประเทศไทยเป็นหน้ามือหลังมือขนาดที่ว่าพาประเทศไทยไปดาวอังคารประเทศอื่นเขาก็ทำได้กัน <laughs> คนอื่นเขาก็แก้ได้กันก็เลยอยากจะให้เป็นทั้งความหวังแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจด้วยและเชื่อว่าพรรคประชาชนก็ไม่ได้ต่างจากพรรคก้าวไกลมากนักในเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความคิดในการเปลี่ยนประเทศไทยมันมันจะเป็นประเทศไทยที่มีพื้นที่สำหรับคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ คนที่อนุรักษ์นิยมหรือคนที่เป็นเสรีนิยมมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เรา หาฉันทามติผ่านระบบรัฐสภาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องวิตกจริตหรือว่ากังวลจนเกินเกินไปว่ามันจะเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้มันมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกครับ
ประชาธิปไตยไทยในสายตาคุณพิธาในตอนนี้ขาดอะไรมากที่สุด
ขาดความยึดโยงกับประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจหรือว่าการบริหารราชการแผ่นดิน ด้วยรัฐด้วยรากหรือด้วย ระบบการเมืองเนี่ยเออรัฐรากระบบเนี่ย <laughs> มันมันไม่สามารถที่จะตอบสนองความท้าทายของประเทศที่มันเจอ ได้เลยแล้วถ้าเรายังไม่พร้อมใจกันเปลี่ยนในเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็คงยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับประชาชนได้สักเท่าไหร่นะ
แล้วอย่างประโยคในเกมยาวของประชาธิปไตยเรากระพริบตาไม่ได้ วันนี้ถ้าประชาชนกำลังสิ้นหวังกับประชาธิปไตยคุณพิธาอยากบอกอะไรมากที่สุด
เขาตั้งใจจะให้คุณ มองไปที่อื่นต้องจ้องพวกเขา คืออาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่ากระพริบตาไม่ได้แต่ว่า ต้องต้องคอยจ้องแล้วก็คอยจับตาแล้วก็ อาจจะไม่ใช่แค่ประชาชนอย่างเดียวเพราะว่าเราเข้าใจว่าเขาก็เบื่อหน่ายหรือว่ามีความรับผิดชอบอะไรที่ทำแต่ว่าสสต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีเวลาอีกสี่เดือนก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยคงจะฝากได้แค่พรรคประชาชนเพราะว่าเคยเป็นอดีตลูกพรรคกันมา ว่าขอให้ จับตา อย่างไม่กระพริบตาแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนอย่างหนักมากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้าย สี่เดือนก่อนที่จะมีการยุบสภาแบบนี้
แล้วอะไรคือวิกฤต ของประเทศไทยที่ตอนนี้ควรแก้ไขมากที่สุด
น่าจะเป็นวิกฤตศรัทธานะ trust crisis ในเรื่องของมัน กระทบในหลายรูปแบบในลักษณะที่ว่า ประชาชนก็ไม่เชื่อใจกันเองประชาชนก็ไม่เชื่อรัฐนักการเมืองก็ไม่ได้รับความเชื่อถือ ตลาดทุนก็มีปัญหาผมตอบคุณแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเอาเรื่องวิกฤตศรัทธาเรื่องเกี่ยวกับ trust เนี่ยไปอยู่ในภาคเอกชนไปอยู่ในดัชนีการผลิตไปอยู่เรื่องการศึกษาไปอยู่กับการปกครองระดับสจอบตหรือครม.หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็น issue หนักพอสมควรและในขณะที่ ยังมีวิกฤต fake news หรือว่าวิกฤต deep fake misinformation disinformation ขึ้นมาอีกเนี่ย มันเลยยิ่งทำให้ความแตกแยกในชาติเนี่ยมันเยอะมากขึ้นแล้วก็เกินสัดส่วนไปเยอะ ก็จะทำลายความน่าเชื่อถือของของประเทศความเชื่อถือที่ประชาชนมีให้กับรัฐบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ
มองไปข้างหน้าอีกเก้าปีอะค่ะคุณพิธาอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน
ผมก็คิดว่าน่าจะพร้อมที่จะตอบโจทย์ในอนาคตแน่นอนว่าในอดีตมันก็ต้องนึกนึกถึงแล้วก็ สถานะปัจจุบันมันก็ต้อง พอที่จะรู้ตัวเองว่ามันอยู่ที่ไหนในเชิงการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคมการศึกษาเนาะแต่ว่าผมคิดว่า ด้วยเทคโนโลยีก็ดีหรือด้วยการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยบางทีมันมีลมใต้ปีกที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวกระโดดได้เยอะพอสมควร ไม่ใช่แค่ในระดับมหภาคแต่ว่าในระดับของจุลภาคเนี่ย คนที่ใฝ่ฝันอยากจะเรียนรู้อะไรหรืออยากจะทำอะไรแล้วไม่มี ไม่มีทรัพยากรพอที่จะเข้าถึงการศึกษาระดับสูงอะไรพวกนี้เนี่ยเทคโนโลยีสมัยนี้ก็สามารถที่จะทำให้คุณตั้งไข่ในการเรียนรู้ของของคุณผ่านเทคโนโลยีที่มันไม่ได้ เหนือบ่ากว่าแรงก็เริ่มพอมีก็อยากจะให้รัฐสนับสนุนตรงนี้แต่ว่าให้คิดถึงการเมืองแห่งความเป็นไปได้ให้คิดถึง politics of possibility ว่าเฮ้ยอนาคตมันมีความเป็นไปได้สูงแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับ status quo หรืออยู่กับสิ่งที่เราติดขัดมาเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดเราไปมัวแต่โฟกัสแต่เรื่องที่เราติดขัดอ่ะมันจะคิดอะไรใหม่ๆไม่ออก
ถ้าคุณพิธาได้มีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกอีกครั้งเนี่ยอยากเห็นตัวเองเปลี่ยนไปยังไงคะ
แข็งแรงมากขึ้น รอบรู้มากขึ้น รับฟัง มากขึ้น แล้วก็มีทีมที่พร้อมมากขึ้นไม่อยากกลับมาคนเดียวอยากอยากกลับมาพร้อมกับ คนไทยเก่งๆทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก ที่มีความหลากหลายที่พร้อมจะ นำพาไทยไปให้มีขีดความสามารถแข่งขันที่ไม่น้อยหน้าชาติอื่น
อยากส่งหนังสือนี้ถึงใครคะ
ก็หลายคนปกติก็จะส่งหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เขียนถึงอันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรใครเป็นพิเศษครับ
ฝากหนังสือ The Future of Thailand กับผู้ชมหน่อย
ครับก็ pre-order วันที่สิบเก้ากันยานะครับแล้วก็เจอกันที่งานวันที่สิบสอง ตุลาคมต้นต้นตุลาก็จะเป็นช่วงที่อยู่เมืองไทยแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องกลับอเมริกาก็อาจจะมีโอกาสได้เจอทุกท่านได้ไม่มากนักนะครับแต่สำหรับบูธของมติชนก็สิบสองตุลาถ้า ใครอยากจะอ่านเราก็จะได้มาแลกเปลี่ยนกันครับว่าเราอยากเห็นอนาคตที่เราคิดเขียนร่วมกันหน้าตาเป็นยังไงก็เรียนเชิญนะครับ The Future of Thailand อนาคตประเทศไทยโดยมติชนครับ